เปิดประตูสู่กกต
เปิดประตูสู่ กกต
เปิดประตูสู่ กกต เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกตทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำในวันอาทิตย์ช่วงเวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงกับเรื่องราวของการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะและวันนี้นะคะเราจะมารู้จักกับการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ผ่านแนวทางการศึกษาเพื่อสร้างพลเมืองคุณภาพชื่อเรื่องฟังดูวิชาการวิชาการแต่เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกันนะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรคือท่านผู้ตรวจการสำนักผู้ตรวจการนะคะท่านวีระยี่แพรอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมวีระยี่แพรครับ ผู้ตรวจการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง แล้วก็ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะชื่อเรื่องที่เราคุยกันพอได้ยินคำว่ายุทธศาสตร์ปุ๊บเนี่ยคือเราก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้ยมันต้องหนักๆแน่ๆเลยมีความเป็นวิชาการแน่ๆเลยและยิ่งถ้าเป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ผ่านแนวทางการศึกษาเพื่อสร้างพลเมืองคุณภาพชื่อเป็นทางการทางการอยากให้ท่านพูดถึงหัวข้อนี้นิดนึงค่ะว่าทำไมไปเกี่ยวข้องอะไรกับกกต.และเราจำเป็นที่จะต้องรู้ยังไงเป็นประโยชน์กับประชาชนยังไงคะ
ก็สืบเนื่องจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย ได้ได้มาเอ่อประเมินดูแล้วก็วิเคราะห์นะครับ ว่าในสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันเนี่ย เนื่องจากว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยเยอะนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองเรื่องของความคิดความเชื่อเนี่ย จะต้องแก้ไขโดยเร่งด่วนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ ก็เลยมีความเห็นว่าจะต้องมีการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ ก็คือในส่วนนี้จะต้องมีการส่งเสริมสนับสนุนบูรณาการร่วมมือกันเนี่ยทั้งไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐ สถาบันการศึกษาและก็องค์กรภาคประชาชนเนี่ยในการให้ความรู้เพื่อให้เกิดพลังศรัทธาแล้วก็พลังร่วม ในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จึงจึงเกิดยุทธศาสตร์นี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์เนี่ยในการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ โดยต้องมีการขับเคลื่อนอย่างอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ต้องได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานพันธมิตร จากหลายกระทรวง ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ก็วางไว้ในหลายกระทรวงนะครับในเรื่องของจากกระทรวงศึกษาธิการ จากกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับจากกรมการปกครองกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรมการพัฒนาชุมชนซึ่งส่วนนี้จะเป็นจากของกระทรวงมหาดไทย นะครับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็จะเป็นกรมสนับสนุนบริการสุขภาพซึ่งดูแลในเรื่องของอสมนะครับแล้วก็เรื่องของกรมกิจการผู้สูงอายุซึ่งสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและก็ความมั่นคงของมนุษย์ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังจะร่วมมือกับสถาบันพระปกเกล้า นะครับแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับนอกจากนี้เนี่ย ก็ยังมีคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมือง แล้วก็คณะอนุกรรมาธิการด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาเนี่ยก็เข้ามาร่วมด้วยนะครับซึ่งซึ่งในส่วนของการทำยุทธศาสตร์นี้นะครับเพราะว่าเราจะวางไว้อยู่อยู่สามยุทธศาสตร์นะครับ ซึ่งยุทธศาสตร์นี้เราเรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์ทบทวนต่อยอดขยายผล นะครับทบทวนเนี่ยก็เป็นยุทธศาสตร์ที่หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ การทบทวนภารกิจของเราที่เคยทำไปแล้วในกลุ่มภารกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อลูกเสืออาสากกตเรื่องของรดจิตอาสา เรื่องของดีเจประชาธิปไตย เรื่องของสสบต แล้วก็เรื่องที่เราทำก็คือในเรื่องของกิจกรรมรณรงค์หมู่บ้านไม่ขายเสียงเนี่ยเราทำไปแล้วเนี่ยเราจะทบทวนดูว่าเราจะต้องพัฒนาศักยภาพของเครือข่ายเหล่านี้อย่างไร นะครับนอกจากนั้นเนี่ยทบทวนเสร็จแล้วต้องมาดูในเรื่องของการต่อยอด นะครับเพราะว่าเท่าที่เรามีเนี่ยเราเราพอไหม นะครับก็เป็นยุทธศาสตร์ที่สองที่ว่าต้องต่อยอดก็คือต้องขับเคลื่อนแบบเชิงบูรณาการ นะครับซึ่งบอกไปแล้วว่าเราอาจต้องมีการ ทำงานร่วมกันกับหลายหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มชมรมองค์กรเอกชนหรือหน่วยงานของรัฐหรือว่าสถาบันการศึกษาเนี่ยเพื่อผลักดันในเรื่องของการให้การศึกษา เพื่อสร้างพลเมืองเนี่ยเป็นเป็น วาระแห่งชาติต่อไปให้ได้ ในส่วนของของการขยายผลเนี่ยเนื่องจากว่าเราเราจะต้องมีการปลูกฝังอย่างยั่งยืน ในเรื่องของค่านิยม ทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ขยายผลไปในเรื่องของกระทรวงอุดมศึกษา และก็กระทรวงศึกษาธิการ ในเรื่องของสามารถจะเอาแนวคิดเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ อาจจะเรื่องแนวทางการจัดการเรียนการสอนในช่วงวัยเนี่ยไปใช้ นะครับแล้วก็ดังนั้นมีการพัฒนาหลักสูตรพิเศษต่างๆที่เราจะช่วยกันทำนะครับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาวิชาทหารลูกเสือเนตรนารีแล้วก็การสร้าง แก่กลุ่มเยาวชนทั้งในและนอกรูปแบบอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ของยุทธศาสตร์ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วก็คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ได้คิดไว้นะครับ
ค่ะ และลักษณะของที่บอกว่าความร่วมมือกัน เพราะว่าทราบมาว่าท่านกรรมการการเลือกตั้งมีการไปพบปะพูดคุยกันกับตัวท่านรัฐมนตรีเลย ถึงขนาดว่าอาจจะต้องออกมาเป็นหลักสูตรในเรื่องของการศึกษาในวิชาการเลยอย่างนั้นเหรอคะ มันถึงได้เป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ออกมาในรูปแบบของแนวทางการศึกษาแบบนี้ค่ะ
คือในส่วนของ เอ่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการปลูกฝังแบบยั่งยืน
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วในส่วนของรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของสี่ช่วงวัยอีกเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้าเกิดเราจะสร้างให้เกิดความยั่งยืนในเรื่องของการเป็นพลเมืองคุณภาพได้เนี่ย เพราะว่าเราถือว่าพลเมืองคุณภาพเนี่ยจะเป็นพละกำลังของคนรุ่นใหม่ ในการที่จะสร้างสร้างบ้านเมืองขึ้นมาเนี่ยฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องไปร่วมกับกระทรวงอุดมศึกษาด้วยเพื่อไปดูว่าเนื้อหาหลักสูตรวิชาที่เป็นเกี่ยวข้องกับการสร้างพลเมืองเนี่ยเอ่อมันมีหรือไม่ในส่วนนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้องเนี่ย มาร่วมกันเป็นคณะอนุกรรมการ แล้วก็เสนอกรอบแนวคิด แล้วก็เอ่อในเรื่องของแนวทางที่ให้ความรู้เรื่องนี้ขึ้นมานะครับฉะนั้นเนี่ยพอเราเราเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญในการที่ส่งไปให้กระทรวงสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยก็เลยต้องประสานความร่วมมือกันในส่วนของอุดมศึกษาไว้ นะครับประเด็นแรกเนี่ยที่เราเราอยากให้ท่านช่วยเราเนี่ยก็คือในเรื่องของการร่วมกันเสนอคณะรัฐมนตรีเนี่ยแค่กำหนดในเรื่องของการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองคุณภาพ แล้วก็ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระราชทรงเป็นมุขเนี่ยให้กับนิสิตนักศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติครับอันนี้คือเรื่องที่ที่เราขอท่านเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการ เสริมสร้างเนี่ยแก่นิสิตนักศึกษาเนี่ย เอ่อทุกแห่ง เป็นนโยบายอย่างต่อเนื่องของสองหน่วยงานซึ่งตอนนี้ เราเราอาจจะไม่ไม่ได้มีทุกมหาลัยที่จะเอาหลักสูตรเนื้อหานี้ไปใช้นะครับก็มีไปใช้เฉพาะราชภัฏเนี่ยตอนนี้สามสิบแปดแห่งนะครับ ประเด็นที่สามเนี่ยก็อยากจะเอาแนวทางกิจกรรมการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองเนี่ย ไปใช้ในการเรียนการสอนคือให้ให้ครบทุกมหาลัยนะครับอันนี้ก็มีแนวคิดว่าอยากจะให้ครบนะครับ ในส่วนของเอ่อให้ใช้คู่มือการสอนวิชาการศึกษาทั่วไปเนี่ยเป็นเป็น จี อี นะครับเป็น General Education เนี่ยก็คือเป็นวิชา ที่นักศึกษาเนี่ยเอาไปใช้ได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็คืออยากจะร่วมมือกันในเรื่องของกรณีที่อาจารย์บุคลากรเนี่ยครับที่สนใจจะเป็นวิทยากร ในเรื่องของการสร้างพลเมืองเนี่ยก็ก็อยากจะร่วมมือกันนะครับ ในส่วนของการติดตามประเมินผลเนี่ยก็จะต้องทำงานร่วมกันว่าจะเอารูปแบบไหนยังไงมาใช้ต่อไปนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีมหาลัยราชภัฏทั้งสามสิบแปดแห่งนะครับเอาวิชาพลเมืองที่เข้มแข็งเนี่ย ไปใช้เป็นวิชาการศึกษาทั่วไปแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เราอยากได้เพิ่มเติมก็คือในเรื่องของการ ที่ให้สถาบันอุดมศึกษาทุกแห่งเนี่ยมีส่วนร่วมในกระบวนการการเลือกตั้ง ในเรื่องของการสังเกตการการเลือกตั้งหรือว่าร่วมกันเป็นกรรมการประจำหน่วย นะครับอันนี้ก็ในส่วนนี้ทาง แต่ท่านรัฐมนตรีก็ยินดีที่จะร่วมมือและเห็นว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็อาจจะมีโครงการทำงานร่วมกันต่อไปอีกอีกหลายกิจกรรมครับ
และอย่างกรณีของหลักสูตรเรื่องของการศึกษาค่ะ อยากให้ท่านบอกให้เราเห็นภาพได้ไหมคะ เพราะว่าคนที่จะต้องออกแบบก็ต้องออกแบบหลักสูตรการศึกษาเป็นเรื่องของพลเมืองที่เข้มแข็ง แล้วมันจะต้องมีความเชื่อมโยงกับงานของกกต.ด้วย ซึ่งอันนี้ค่ะ เรา เราจะเห็นภาพยังไงอะคะว่าอันนี้คือความ ความร่วมมือกันที่เกิดขึ้น หรือว่าหลักสูตรการศึกษาเนี่ยก็ถือว่าเป็นชิ้นงานของความร่วมมืออยู่แล้วยังไงคะ
คือในส่วนการออกแบบเนื้อหาแนวคิดหลักสูตรเนี่ยเราก็ใช้ใช้อาจารย์ จากจากหลายภาคส่วน นะครับมาช่วยคิดว่าถ้าเราจะจะให้ นิสิตศึกษานิสิตนักศึกษาเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มประชากรที่จะเติบโตเป็นพลังของชาติเนี่ย เป็นพลเมืองยังไง นะครับเพราะว่าเพราะว่าเอ่อมันก็จะมีหลายหลายกรอบแนวคิดหลายเนื้อหาที่เราเราใส่เข้าไป ซึ่ง เอ่อจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ารวมกับกระทรวงศึกษาเนี่ยกระทรวงศึกษาเนี่ยจะเป็นสี่ช่วงวัยครับ ซึ่งสี่ช่วงวัยต้องสร้างตั้งแต่ เอ่อตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยม แล้วก็อันนี้คือเป็นของมหาลัยครับอันนี้จะเป็นช่วงสุดท้ายแต่ว่าเราไปตกลงกับทางทางอวเนี่ยก่อน นะครับอวเนี่ยก่อน ฉะนั้นเนี่ยเนื้อหากรอบแนวคิดมันมีอยู่แล้วนะครับประมาณประมาณ เจ็ดแปด เรื่องนะครับที่มีรายละเอียดมีตัวอย่างอะไรทั้งหมดนะครับซึ่งเราก็เอาเนื้อหาเนี่ยไปให้เขาดูอยู่แล้วแล้วเขาก็โอเคเขาเห็นด้วยกับกับเนื้อหาที่เราให้ไปครับคือในส่วนนี้เป็นเฉพาะของอุดมศึกษานะครับเพราะว่าอุดมศึกษาเนี่ยเราใช้หลักสูตรวิชาพลเมืองเข้มแข็ง นะครับซึ่งเป็นวิชาทั่วไปที่จะสอนให้กับ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยทั้งหมดสามสิบแปดแห่ง นะครับซึ่งสามสิบแปดแห่งเนี่ยก็จะสอนในคณะ ครุศาสตร์นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเพื่อเพื่อให้เกิดการขยายผลมากขึ้นเนี่ย เราก็มีแนวคิดในเรื่องของการทำโครงการค่ายอาสา นะครับค่ายอาสาเนี่ยเป็นรูปแบบของการเป็นค่ายความรู้ประชาธิปไตย นะครับโดยในส่วนนี้เนี่ย ทั้งทั้งสามสิบแปดราชภัฏเนี่ยก็จะนำนักศึกษาเนี่ยจำนวนยี่สิบคน มาให้ความรู้เกี่ยวกับตามเนื้อหาหลักสูตรที่ที่เรามีส่วนหนึ่งด้วย แล้วก็เพื่อให้นักศึกษาจำนวนยี่สิบคนเนี่ยเป็นวิทยากรแกนนำ ส่งเสริมความเป็นพลเมือง ซึ่งจะอบรมเข้าค่ายเนี่ยอยู่ในในราชภัฏนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอบรมเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องขยายผลโดยจัดโดยจัดเอ่อโดยจัดให้นักศึกษาราชภัฏเนี่ยไปขยายผลต่อเด็กประถมศึกษาหรือมัธยมศึกษาในพื้นที่เนี่ย เพิ่มสามแห่งเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็แห่งละห้าสิบคนถ้าราชภัฏหนึ่งเนี่ยก็จะได้เอ่อ ได้ต่อคนนะครับเป็นต่อคน ฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราจะมีนักศึกษาราชภัฏเนี่ยสามสิบแปดแห่งเนี่ยที่เป็นวิทยากรในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะครับ เจ็ดร้อยหกสิบคน แล้วก็เจ็ดร้อยหกสิบคนเนี่ยจะขยายผลไปยังประถมศึกษา แล้วก็มัธยมศึกษาเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสี่แห่ง ซึ่งจะได้ยอดคนที่ได้เข้าใจเนื้อหาเรื่องการเป็นพลเมืองเนี่ยประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย คน อันนี้เป็นโครงการแรกที่เราจะทำร่วมกับทาง มหาวิทยาลัยราชภัฏครับ
ค่ะ อันนี้คือส่วนของราชภัฏ นี่ นี่ นี่คือส่วนของอุดมศึกษามีเท่านี้นะคะ
เออในส่วนนี้มันก็จะมีจริงๆแล้วเนี่ยมันมีกรอบ กรอบ เอ่อเนื้อหาวิชาอยู่ นะครับเนื้อหาวิชาเนี่ยของเรามีอยู่ประมาณประมาณอยู่ที่เอ่อแปดหัวข้อหลัก นะครับแปดหัวข้อหลักเนี่ยกรอบเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างพลเมืองคุณภาพ แต่ว่าเนื้อหาหลักที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของระบบการปกครองระบบประชาธิปไตยมันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันนี้เราก็จะอธิบายให้ทราบถึงเรื่องการปกครองในระบบประชาธิปไตยว่าเอ่อเป็นอย่างไรนะครับเรื่องอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยเนี่ยเป็นอย่างไรหลักประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยที่เรามีเนี่ยหกหลักเนี่ยเออมันเป็นหลักการอะไรบ้างนะครับส่วนเรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการปกครองของของไทยนะครับในเรื่องการปกครองไทยที่ผ่านมานะครับเรื่องที่สามเนี่ยเป็นเรื่องการยึดมั่นสถาบันหลักของชาติไม่ว่าเป็นความความหมายของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ความสำคัญของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ความสำคัญของสถาบัน นะครับเรื่องที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องของการปกครองเอ่อของ ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ เรื่องที่ห้าเนี่ยมันพูดถึงเรื่องความเป็นพลเมืองแหละครับทีนี้ว่าพลเมืองคือเรื่องอะไรความหมายของพลเมืองเนี่ยลักษณะพลเมืองเป็นยังไงหลักการเป็นพลเมืองเป็นยังไง นะครับเรื่องที่หกเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมในการเมือง แล้วก็การตรวจสอบการเลือกตั้งของประชาชนต้องดำเนินการยังไงบ้าง เรื่องที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตประชาธิปไตยประจำวัน ซึ่งซึ่งไอ้ประจำวันเนี่ยวิถีชีวิตเนี่ยเราต้องใช้เนี่ยถ้าเรานำหลักประชาธิปไตยมาใช้ได้จริงๆเนี่ยมันก็จะจะไม่เกิดปัญหาในในการดำเนินชีวิตของการดำเนินการแต่ละวันนะครับ หลักการที่แปดเนี่ยเป็นเรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่เราจะนำมาใช้หรือปรับใช้ในการในการมีชีวิตอยู่ของเราเนี่ยได้อย่างไรอันนี้เป็นเนื้อหาที่ที่คิดไว้แล้วก็มีมีรายละเอียดเออแต่ว่ามันมันเยอะมากครับไม่สามารถจะอธิบายได้ทั้งหมดนะครับเออจริงๆหลักประชาธิปไตยง่ายๆนะครับ
ค่ะ
หลักประชาธิปไตยง่ายๆหลักที่หนึ่งเนี่ย ก็คือเรื่องของอำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นของปวงชนชาวไทย
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยอำนาจอธิปไตยเนี่ยมีสามอย่างอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการ อำนาจนี้เป็นของประชาชน ซึ่งประชาชนเนี่ยเป็นคนใช้อำนาจโดยโดยผ่านการเลือกตั้ง นะครับฉะนั้นเนี่ยฉะนั้นเนี่ยใครจะเป็นผู้บริหารประเทศเนี่ยก็ต้องผ่านมาจากกระบวนการการเลือกตั้ง นะครับแล้วเกิดว่าถ้าเกิดว่าท่านเห็นว่ามีการใช้อำนาจอธิปไตยไม่ถูกต้องเนี่ยท่านก็สามารถจะเอ่อบอกปัญหาหรืออุปสรรคทางทางผ่านทางตัวแทนของท่านได้ ฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยต้องยึดโยงประชาชนนะครับว่าประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปตรวจสอบหรือดูหรือติดตามการใช้อำนาจที่ประชาชนมอบให้ไปแล้วเนี่ยได้นะครับในส่วนนี้ก็จะมีสิทธิ์ที่ใช้อำนาจเป็นแบบ โดยอ้อมนะครับแต่โดยตรงก็มีนะครับการใช้อำนาจโดยตรงคือในเรื่องของการ เอ่อออกเสียงประชามติเนี่ยเป็นการใช้อำนาจโดยตรง หรือว่าเป็นการเข้าชื่อ นะครับ เสนอข้อกฎหมายเอ่อเสนอข้อบังคับ เสนอข้อบัญญัติเนี่ยซึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาให้ทำได้เนี่ยก็เป็นอำนาจอธิปไตยโดยตรงที่ประชาชนจะต้องใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นการยึดโยงให้เห็นว่าอำนาจทั้งหมดเนี่ยในการปกครองประเทศเนี่ยจะเป็นของประชาชน
ค่ะ
นะครับ ประชาชนเป็นของอำนาจนั้น อันนี้คือหลักง่ายๆ เช่นหลักที่หนึ่งหลักอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน นะครับ หลักที่สองที่เราเราอยากจะเน้นมากในเรื่องของหลักหลัก หลักหลักกฎเคารพกฎหมาย นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นพลเมืองคุณภาพเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ ก็คือไม่ไม่ใช่ว่าเอ่อจะใช้อำนาจตามอำเภอใจอะไรได้นะครับ ต้องยึดต่อกฎหมายในเรื่องของการเคารพในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมาย เอ่ออย่างเช่นตัวอย่างง่ายๆเนี่ย ถ้าเป็นพลเมืองคุณภาพเนี่ยเขาจะไม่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 ทำผิดกฎจราจรนะครับเอ่อจะไม่ผ่าไฟแดงอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งถ้าประเทศเป็นประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยเขาต้องเคารพต่อกฎหมายนะครับเช่นกฎหมายให้ทำอะไรก็ต้องต้องว่าไปตามหลักที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ นะครับ ในเรื่องของหลักหลักภราดรภาพง่ายๆก็คือว่าสังคมที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยจะมีจะมีความเป็นพี่เป็นน้องกันสูง นะครับ ว่ามีอะไรเนี่ยก็ต้องก็ต้องเคารพในสิทธิความเป็นคนสิทธิเคารพสิทธิมนุษยชนนะครับ เห็นคนเราเนี่ยมีค่าเท่ากันเอ่อมีศักดิ์ศรีเหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนไงก็ตามเนี่ย นะครับ ก็ต้องก็ต้องมีมีความเป็นพี่เป็นน้องกันหมด ไม่ว่าใครจะเป็นไงก็ตาม อันเนี้ยถ้าเราสามารถจะปลูกฝังให้คนในสังคมเนี่ยมีความผูกพันแล้วรักกัน แล้วไม่มีการแบ่งแยกกันได้เนี่ย ก็จะทำให้ ไม่เกิดความแตกแยกในสังคม อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ที่เป็นหลักง่ายๆที่เราพยายามจะแต่เวลาใช้ถ่ายทอดจริงๆเนี่ย มันใช้ถ่ายทอดแบบกระบวนการครับ
ค่ะ
เราไม่ได้ไม่ได้พูดแบบ แบบนี้อย่างเดียว อาจจะมีการยกตัวอย่าง มีการสาธิตให้เห็น นะครับ มีวิธีการที่นำเสนอจะเป็นแบบมีส่วนร่วมครับ
ก็อาจจะเป็นลักษณะของการทำเวิร์กช็อป เพราะว่ามันเป็นกระบวนการในเรื่องของการปฏิบัติตัวนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
เราสอนแค่วิชาการอาจจะไม่ได้เห็นภาพ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้ามีการทำกิจกรรมสร้างให้เราเห็นเลยว่าการเป็นพลเมืองที่ดีคุณต้องทำยังไง คือผ่านกิจกรรมถูกไหมคะ อันมันเป็นกระบวนการสอนแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
เราจะให้เขาคิดให้เขาคิดว่าอะไรที่ที่เป็นเรื่องของสิทธิบ้าง คุณก็เสนอมา เด็กก็จะคิดมาว่าอะไรคือสิทธิเอ่อคืออะไรเอ่อเสรีภาพอะไรคือเสรีภาพคืออะไรก็ถ้าเป็นพลเมืองคุณภาพเนี่ยต้องมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็ให้เขาเสนอมานะครับเขาก็จะมาเสนอมาว่าจะต้องทำเป็นคนยังไงทำตัวยังไง แล้วก็เราค่อยปรับปรับแนวคิดให้เข้ากับหลักสูตรเนื้อหาของเราใช้หลักการมีส่วนร่วมครับ
ค่ะ ค่ะ มีความต่างกันไหมคะ ระหว่างในส่วนของการที่เราคุยกับทางกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งกลุ่ม กลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็จะเป็นเด็กและเยาวชนเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นเด็กที่เล็กกว่า แต่ถ้าเป็นกระทรวงอุดมศึกษาเนี่ยก็คือเป็นเด็กโตแล้วนะ พร้อมที่จะมาดำเนินชีวิต แล้วก็เป็นพลเมืองในเรื่องราวของกำลังที่เข้มแข็งต่อไปในอนาคตอยู่แล้ว ความต่างของกระทรวงศึกษากับกระทรวงอุดมศึกษานี่คืออะไรอะคะ
คือคือแบบ กรอบกรอบแนวคิดแต่ละช่วงวัยจะไม่เหมือนกันครับ
ค่ะ
เพราะในเนื้อหาที่ที่เป็นกรอบปฐมวัยเนี่ยก็อย่างเช่นกรอบแนวคิดเราเราเราที่อาจารย์อาจารย์คิดมาเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกันกับครอบครัวได้
อืม
นั่นหมายถึงว่ากรอบแนวคิดแรกเนี่ยถ้าจะเป็นพลเมืองตอนปฐมวัยเนี่ยก็คือมีแนวคิดที่จะอยู่ร่วมกันกับครอบครัวได้ในเรื่องของการแก้ปัญหาภายในครอบครัวได้
พื้นฐานเลย ค่ะ
ในการปฏิบัติตัวในครอบครัวได้เป็นเรื่องครอบครัวธรรมดาถ้าปฐมวัยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นมัธยมเอ่อประถมขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการรู้ในเรื่องของสิทธิมากขึ้นรู้เรื่องหน้าที่มากขึ้นรู้เรื่องของการอยู่ร่วมกันกับเพื่อนในในโรงเรียนได้มากขึ้นรู้ว่าเอ่อเสรีภาพคืออะไรมากขึ้นแล้วก็รู้ว่าระเบียบคืออะไรมากขึ้นเพราะว่าอย่างเช่นต้องฝึกเขาในเรื่องของการรักษาระเบียบวินัยในในระดับประถมก็จะสร้างไปทีละทีละทีละชั้นนะครับทีละช่วงวัยซึ่งกรอบแนวคิดจะไม่เหมือนกันครับ
ค่ะ ก็จะไม่เหมือนกัน มัน มันจะคล้ายๆกับตอนที่มีช่วงหนึ่งที่มีการเรียนการสอนวิชาหน้าที่พลเมืองไหมคะ
ใช่ครับ
กับกรอบของเด็กๆที่อยู่ในช่วงปฐมวัย เราจะสอนความรู้พื้นฐานของการใช้ชีวิตโดยเบื้องต้น ถ้าคุณอยู่กับครอบครัวซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในสังคมระดับต้นเลย คือถ้าคุณใช้ชีวิตในสังคมระดับต้นได้ มันจะเป็นฐานสำคัญในการที่คุณจะไปใช้ชีวิตในสังคมที่นอกเหนือจากครอบครัวได้ดีขึ้น ยิ่งขึ้นไป ลักษณะแบบนั้นไหมคะ
ใช่ใช่ครับก็คือแต่ละช่วงวัยก็จะเป็นกรอบเป็นกรอบทีละช่วงวัยนะครับแล้วจนจนถึงมัธยมเลยครับแล้วก็ถึงจะมาเป็นของอุดมศึกษา
อ๋อค่ะ ค่ะ ท่านวีระคะ สิ่งที่จะได้จากโครงการนี้คืออะไร เมื่อเราขับเคลื่อนไปแล้ว แล้วมีการปลูกฝังและสร้างหลักสูตรขึ้นมาอย่างแท้จริง มันจะไม่ใช่แค่ทฤษฎีใช่ไหม หรือว่ามันจะไม่ใช่แค่เป็นตัวหนังสือที่ทำให้เราสามารถขับเคลื่อนได้โดยที่เราบอกว่าเราจะเป็นอย่างนี้ มันเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า และเรามีการวัดผลการเกิดขึ้นและคุณภาพของประชากรหรือพลเมืองยังไง
คือคือในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยและคณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยก็คือมีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยก็คือเราก็หวังว่าเด็กที่เติบโตรุ่นมาต่อรุ่นใหม่เนี่ยในอนาคตเนี่ยจะเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพแล้วก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีมีความสุขอะครับอยู่ในสังคมที่มีความแตกต่างแต่ว่ามีความสุขได้นะครับแล้วก็ไม่เกิดความแตกแยกในสังคมซึ่งต้องใช้เวลานะครับอันนี้เนี่ยก็คุยกับทางทางหน่วยคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องปรับเมืองไทยเนี่ยต้องใช้เวลานะครับก็ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กครับต้องใช้เวลาทีนี้เนี่ยถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็จะเห็นสังคมไทยเป็นสังคมไม่มีความแตกแยกเป็นสังคมที่เอ่อคนมีคุณภาพนะครับคนมีระเบียบวินัยคนมีการเคารพสิทธิเสรีภาพ
ค่ะ
เป็นน้องมีอะไรก็ช่วยเหลือกันได้ นั่นคือเป็นสิ่งที่เรามองไว้แต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ แต่พยายามที่จะทำครับพยายามที่จะทำครับ
ค่ะ เราเล็งเห็นผลว่าการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งเนี่ย ควรจะปลูกฝังตั้งแต่ยังเป็นเด็กเล็ก แล้วก็ค่อยๆให้เขาโตขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นพลเมืองที่ ที่ดีต่อไปในอนาคตใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันไม่ใช่จะมีเฉพาะเด็ก นะครับมันก็มีในระบบการศึกษา กับนอกระบบการศึกษาทีนี้ในส่วนนอกระบบการศึกษาเนี่ยก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยก็มองนะครับว่าเป็นเรื่องของการเราจะต้องลงไปในเครือข่าย ที่อยู่ในพื้นที่ตำบลหมู่บ้าน นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องร่วมกับกระทรวงมหาดไทย แล้วก็กระทรวงศึกษาธิการแล้วก็กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยต่อไปอันนี้ก็มีมีเดี๋ยวกำลังจะต้องติดต่อประสานงานแต่ละกระทรวงแล้วก็เข้าไปพูดคุยกันนะครับเพื่อจะมาขยายเอ่อต่อยอดไปเครือข่ายต่างๆซึ่งสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งแล้วก็คณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยมีแนวคิดว่าเราจะต่อไปทางเอ่อของอสมนะครับด้วยแล้วก็กรรมการหมู่บ้าน นะครับแล้วก็ท้องถิ่น แล้วก็ผู้สูงอายุนะครับอันนี้ก็ต้องขยายผลในนอกระบบการศึกษาอีกส่วนหนึ่งครับ
อ๋อ จริง ๆ แล้วโครงการพวกเนี้ยมันเป็นการส่งเสริมความเป็นพลเมืองอยู่แล้วทางอ้อม
ใช่ใช่
เนาะ แต่ว่าใน ใน ในการที่เราจะบอกว่า อ่า การเป็นอสมเนี่ย คุณกำลังส่งเสริมความเป็นพลเมือง บางทีมันก็จะพูดยากเนาะ มันก็จะมาจากการที่เขากระทำ เพราะเขาเข้ามามีบทบาทในการเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพอยู่แล้วโดยตรงถูกไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าเราก็ไปไปเติมเต็มหรือว่าให้เขาช่วยขยายผลไปยังพี่น้องประชาชน
อา
เอ่อให้ประชาชนในพื้นที่เอ่อได้เข้าใจในรูปแบบการปกครองนี้ด้วยครับ
อืม ค่ะ แบบ แบบนี้เนี่ยคือต้องเป็นโครงการต่อเนื่องสิคะ เพราะว่าระยะยาวมันถึงจะเห็นผลการปลูกฝังค่านิยมหรือความเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ครับต่อเนื่องครับ
ต้อง ต้องใช้เวลาจริงๆ มันไม่เหมือนกับจบหนึ่งจ็อบภายในระยะเวลาสามเดือนแล้วคุณได้ประกาศนียบัตรไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่จบ ไม่จบ
อา
ก็ต้องใช้เวลาห้าปีสิบปีนั่นแหละครับว่าว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ต้องต่อเนื่อง
โอ้ยาวเลย
แล้วก็ต้องช่วยกันหลายกระทรวงครับเพราะว่าเพราะว่าลำพังหน่วยงานใดวันหนึ่งเนี่ยไม่ได้ครับ
ค่ะ อยากให้ท่านฝากไว้สักนิดนึงค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราวของการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งที่ไม่ใช่แค่ในส่วนของเด็กและเยาวชนนะคะ เราเองเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งได้ เชิญค่ะ
คือการเป็นพลเมืองคุณภาพได้เนี่ยหลักที่หนึ่งเนี่ยผมว่าเราต้องยึดในเรื่องของการเคารพ การเคารพในเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ นะครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราเราสามารถที่จะให้เกียรติกับบุคคลอื่นคนอื่นก็ต้องให้เกียรติเรา นะครับถ้าเราช่วยเหลือคนอื่นคนอื่นก็ช่วยเหลือเรานะครับก็ต้องไม่แบ่งแยกในเรื่องของของความเป็นมนุษย์ว่าเรามีค่าเท่ากัน เอ่อความเป็นพลเมืองที่สองเนี่ยที่อยากจะเน้นย้ำก็คือในเรื่องของการเคารพสิทธิเสรีภาพ นะครับเพราะว่าเอ่อเสรีภาพเนี่ยเราทำได้เราจะทำได้แต่ว่าการใช้เสรีภาพของเราเนี่ยจะต้องไม่ไปรบกวนคนอื่น หรือว่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น นะครับถ้าเกิดเราปกครองตัวเองได้ด้วยตัวเองได้แล้วเคารพเสรีภาพคนอื่นไม่ละเมิดคนอื่นเนี่ยเราก็จะก็ก็จะเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพได้ ในเรื่องของการเคารพกฎหมายนะครับเพราะว่าประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยต้องอยู่ด้วยระบบกฎหมาย ถ้าเราเราทำตามกฎหมายทำตามกติกาไม่ผ่าไฟแดงไม่ทำอะไรผิดเนี่ย ก็ถือว่าเราเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพได้นะครับผมก็มองอยู่แค่แค่ง่ายๆอยู่สามอย่างว่าถ้าเราสามารถทำตามสามอย่างนี้ได้ก็ก็น่าจะเป็นพลเมืองระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ วันนี้ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะเข้าใจคำว่าพลเมืองกันมากขึ้นนะคะ ปกติแล้วเนี่ยหน้าที่ของประชาชนชาวไทยเนี่ยก็คือการเป็นพลเมืองที่ดีนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราไปตั้งคำว่าพลเมืองมันเหมือนเป็นการชื่อที่ตั้งขึ้นมาว่าการเป็นคนที่มีคุณภาพ คุณก็จะถูกกรุ๊ปไปอยู่ที่ความเป็นพลเมือง แค่นั้นเองนะคะ มันก็คือตั้งชื่อขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าเราประเทศของเราถ้ามีพลเมืองที่ดีมันขับเคลื่อนได้ดีกว่าการมีคนเยอะๆอ่ะไม่ใช่เขาคนที่มีคุณภาพคุณจะไปอยู่ในกลุ่มของพลเมืองอ่ะลักษณะแบบนี้เพื่อที่จะขับเคลื่อนไป วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวิทยากรของเราท่านผู้ตรวจการสำนักผู้ตรวจการของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งคุณวีระยี่แพรค่ะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะและคุณผู้ฟังคะสามารถติดตามรับฟังเปิดประตูสู่กกต.ได้เป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายด้วยกกต.ขอบอกแล้วกันนะคะแล้ววันนี้เวลาหมดแล้ววิทยากรของเราค่ะคุณวีระยี่แพรผู้ตรวจการสำนักผู้ตรวจการของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งรวมถึงดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรันต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่องก่อนที่ผู้สมัครจะหาเสียงเลือกตั้งอบต.จะต้องแจ้งการหาเสียงต่อใครบ้างนั้นจากคำถามที่ว่าภายหลังจากการสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วผู้สมัครต้องการหาเสียงจะต้องดำเนินการอย่างไรนั้นในเรื่องนี้ขอตอบว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งอบต.สามารถหาเสียงได้ตามที่กฎหมายกำหนดแต่หากต้องการหาเสียงโดยวิธีการ หนึ่ง ทางอิเล็กทรอนิกส์ สอง มีผู้ช่วยหาเสียง และ สาม จัดให้มียานพาหนะใช้ในการหาเสียงหรือจัดเวทีเพื่อโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งผู้สมัครจะต้องแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการหาเสียงต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบก่อนวันดำเนินการแล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ